การบริการลูกค้าสำหรับโลจิสติกส์ ในปัจจุบันมีบริษัทที่ให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ที่มีคุณภาพสูงหลายแห่ง และมีขอบเขตการให้บริการแบบครบวงจร
องค์ประกอบของการให้บริการลูกค้านะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงระยะเวลา คือ หนึ่ง ช่วงแรกคือก่อนการทำธุรกรรมซื้อขาย ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของทางธุรกิจ ในส่วนของเรื่องการให้บริการลูกค้า มีองค์ประกอบ ห้า ประการ ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายของบริษัท ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดมาตรฐานการให้บริการ ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า การติดตามผล ความถี่ในการรายงานผลการปฏิบัติงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ จะต้องวัดผลและนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ สอง การให้ลูกค้ารับทราบนโยบายของธุรกิจ เพื่อให้ลูกค้านะคะสามารถคาดหวังในสิ่งที่ต้องการในธุรกิจได้ โดยจะต้องแจ้งแก่ลูกค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถร้องเรียกอะไรได้หรือเปล่าในกรณีที่ไม่ได้รับการบริการตามที่ธุรกิจได้กำหนดไว้ค่ะ สาม นะคะ จะเป็นการจัดโครงสร้างองค์การที่เหมาะสม เช่น จัดตั้งหน่วยงานให้บริการลูกค้าโดยเฉพาะ เพื่อสามารถตอบคำถามข้อสงสัยของลูกค้าได้อย่างง่ายและสะดวกค่ะ สี่ ระบบงานขององค์การควรมีความยืดหยุ่น เพื่อสามารถบริหารงานได้อย่างราบรื่น สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ที่ไม่คาดคิดได้เป็นผลสำเร็จ เช่น ปัญหาการประท้วงของพนักงาน การขาดแคลนวัตถุดิบ การเกิดภัยธรรมชาติ สำหรับช่วงที่สองนะคะ คือระหว่างการทำธุรกรรมซื้อขาย เป็นการให้บริการลูกค้าในช่วงที่กำลังสั่งซื้อ มีองค์ประกอบทั้งหมด แปด ประการได้แก่ หนึ่ง ระดับการขาดสินค้าหรือสินค้าไม่มีในร้าน Stock Out Level เป็นการช่วยดูแลปัญหาการขาดแคลนสินค้าของกิจการของลูกค้า ถ้าเกิดปัญหาสินค้าหมดหรือบริษัทนะคะไม่สามารถส่งสินค้าให้กับร้านค้าของลูกค้าได้ ก็ควรจะเสนอสินค้าที่ทดแทน และเร่งรัดการจัดส่งสินค้าที่หมดให้แก่ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างนะคะ เช่น บริษัทผลิตสินค้าอุปโภคสบู่ แชมพู แป้ง จะมีลูกค้าทั้งยี่ปั๊วซาปั๊ว ร้านชำ ซึ่งสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานผู้ผลิต เพื่อนำไปขายแก่ผู้บริโภค โดยโรงงานผู้ผลิตจะมีฝ่ายการตลาดคอยดูแลลูกค้าประจำ เพื่อให้ความสะดวกสบายในการสั่งซื้อสินค้าค่ะ สอง นะคะ ข้อมูลเพื่อการสั่งซื้อ องค์การธุรกิจนะคะ สามารถเช็คประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังของลูกค้าได้ เพื่อเป็นข้อมูลการสั่งซื้อครั้งต่อไปในอนาคตค่ะ มันจะสร้างความสะดวกรวดเร็วให้กับทางบริษัทของเราเองด้วยค่ะ สาม นะคะ ระบบงานที่มีความถูกต้องนะคะ คืองานเอกสารต่างๆ เช่น คำสั่งซื้อ ยอดจำนวนสินค้าคงค้างที่ถูกต้อง เพราะถ้างานด้านหนึ่งด้านใดผิดพลาด จะมีผลกระทบต่องานด้านอื่นๆตามมาค่ะ
องค์ประกอบของการให้บริการลูกค้าช่วงที่ สาม คือ ภายหลังการทำธุรกรรมซื้อขายมีองค์ประกอบ สี่ ประการ คือ หนึ่ง การติดตั้ง การรับประกัน ซ่อมแซม และการบริการหลังการขาย สอง การติดตามสินค้า เช่น แจ้งลูกค้าถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับตัวสินค้าเป็นต้น สาม การร้องเรียน การขอชดเชย และการส่งคืนสินค้า สี่ การเปลี่ยนแปลงสินค้า เช่น บริษัทมีระบบการเก็บสำรองสินค้าเผื่อให้ลูกค้ายืม เมื่อลูกค้าซ่อมสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เปลี่ยนสินค้านั้นคืนแก่บริษัท อย่างกรณี การให้ลูกค้ายืมรถฟรีเป็นต้น เป็นการสร้างความภักดีของลูกค้าที่มีต่อองค์กร สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและส่งเสริมแห่งชาติ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาระบบการบริหาร จัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศ กปส ได้จัดแบ่งโครงสร้างของบริการโลจิสติกส์ไทยออกเป็น ห้า ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การขนส่งสินค้าครอบคลุมงานทางโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้านการขนส่งสินค้าทั้งภายในและส่งออกนอกประเทศ ในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางถนน รถไฟ ทะเล และอากาศ สอง การจัดเก็บสินค้าดูแล และบริหารคลังสินค้า และการให้บริการติดฉลากสินค้า หรือบริการด้านบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งการกระจายสินค้า สาม การบริการด้านพิธีการต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานโลจิสติกส์ ครอบคลุมงานพิธีการศุลกากร สี่ บริหารงานโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเสริม ห้า บริการพัสดุและไปรษณียภัณฑ์ ตัวชี้วัดการจัดการห่วงโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ นพนันท์ เมืองเหนือ และเศรษฐวิทย์ แสงทิพย์ ได้ทำการศึกษาเพื่อพัฒนาตัวชี้ด้านโลจิสติกส์ของผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ ซึ่งได้ผลเป็น ห้า ดัชนีวัดระดับประสิทธิภาพจำนวน ห้า ตัว ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดแผนงานด้านโลจิสติกส์ สอง การปรับปรุงและพัฒนาระบบที่เกี่ยวกับการจัดการด้านโลจิสติกส์ สาม ความสามารถในการวางแผนและการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินการทางด้านโลจิสติกส์ สี่ การดำเนินการหาพันธมิตรทางการค้า ห้า หน่วยงานรับผิดชอบด้านโลจิสติกส์
เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินประสิทธิภาพ การวัดผลการปฏิบัติงาน ประกอบด้วยการกำหนดเป้าหมาย และการเทียบผลการปฏิบัติงานกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ การวัดผลการปฏิบัติงาน มีทั้งการวัดโดยใช้ตัวชี้วัดง่ายๆ หรือต้องใช้ระบบการวัดที่ซับซ้อน และสามารถวัดได้ในหลายแง่มุม เช่น ความประหยัด ความมีประสิทธิภาพ ความมีประสิทธิผล หรือคุณภาพบริการ โดยในการวัดผลการปฏิบัติงานนั้น จะมีหลายเครื่องมือที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับงานแต่ละงาน โดยในที่นี้จะยกตัวอย่างเครื่องมือในการวัดผลการปฏิบัติงานมาทั้งสิ้นสี่เครื่องมือ หนึ่ง Balance Scorecard สอง Quick Gap สาม S C O R Model สี่ S C M Logistics Scorecard Balance Scorecard วิธีการของ Balance Scorecard คือให้เรามององค์กรของเราให้เป็น โดยใช้มุมมองสี่ด้าน ซึ่งประกอบไปด้วย มุมมองด้านการเงิน เช่น การเพิ่มรายได้ ประสิทธิภาพในการผลิตที่มีต้นทุนต่ำ การหาแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนต่ำ การเพิ่มชิ้นของ มุมมองที่สอง มุมมองด้านกระบวนการทำงาน เช่น การจัดโครงสร้างองค์กรที่มีประสิทธิภาพ การประสานงานภายในองค์กร การจัดการด้านสายงานผลิตที่มีประสิทธิภาพ ใช้วงจรเวลาน้อย การโฆษณาประชาสัมพันธ์ ระบบและเครื่องมือการดำเนินงานที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น มุมมองที่สาม มุมมองด้านการเรียนรู้และการเติบโต เช่น การพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน ความพึงพอใจของพนักงาน ขวัญและกำลังใจของพนักงาน พัฒนาระบบอำนวยความสะดวกในการทำงาน สิ่งแวดล้อมในการทำงาน ทักษะในการทำงาน ระบบสารสนเทศที่ทันสมัย เป็นต้น มุมมองที่สี่ มุมมองด้านลูกค้า เช่น ความพึงพอใจของลูกค้า ภาพลักษณ์ กระบวนการด้านการตลาด การจัดการด้านลูกค้าสัมพันธ์ เป็นต้น การสร้าง Balance Scorecard มีขั้นตอนที่องค์กรต้องให้ความสำคัญ เพราะการวางแผนการดำเนินงานที่ดี จะทำให้กิจการสามารถทำงานได้ดี และมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่สำคัญประกอบด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค หรือ สวอต ขององค์กร เพื่อให้ทราบถึงสถานะพื้นฐานขององค์กร สอง การพัฒนาวิสัยทัศน์ขององค์กร ผู้บริหารจะมีวิสัยทัศน์แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ของผู้บริหาร สาม การกำหนดมุมมองด้านต่างๆ ที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในการดำเนินกิจการ มุมมองของแต่ละกิจการจะแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของการดำเนินกิจการ สี่ การกำหนดกลยุทธ์ และวัตถุประสงค์ในมุมมองด้านต่างๆ โดยเรียงลำดับความสำคัญ เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร โดยมุมมองต่างๆ จะประกอบด้วย มุมมองด้านการเงิน มุมมองด้านลูกค้า มุมมองด้านกระบวนการภายใน และมุมมองด้านการเรียนรู้และการพัฒนา ห้า การจัดทำแผนกลยุทธ์ เพื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างกลยุทธ์และวัตถุประสงค์ด้านต่างๆ ในลักษณะของเหตุและผล เพื่อสร้างเป็นแผนที่ทางกลยุทธ์ หก การกำหนดตัวชี้วัดและเป้าหมายสำหรับแต่ละมุมมอง พร้อมทั้งเรียงลำดับความสำคัญ เจ็ด การจัดทำแผนปฏิบัติการ
Quick Scan เป็นวิธีที่ใช้ในการหาสาเหตุโดยตรวจสอบการดำเนินงานห่วงโซ่อุปทานขององค์กร เป็นการสอบถามเพื่อความเข้าใจและบันทึกข้อมูล กระบวนการทางโลจิสติกส์และกระบวนการผลิต แบบจำลองอ้างอิงการดำเนินงานในโซ่อุปทาน ซึ่งแบบจำลองอ้างอิงของกระบวนการจะประกอบไปด้วย หนึ่ง มาตรฐานของกระบวนการการจัดการ สอง ความสัมพันธ์ของขอบข่ายงาน สาม มาตรฐานในการวัดประสิทธิภาพ สี่ ประเมินผลการปฏิบัติงาน และ ห้า ปรับรูปแบบและหน้าที่การทำงานให้มีมาตรฐานเดียวกัน เอส ซี เอ็ม Logistics Scorecard การประเมินสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านกลยุทธ์ขององค์กรและความร่วมมือระหว่างองค์กร สอง การวางแผน สาม ประสิทธิภาพในการขนถ่ายวัสดุ สินค้า สี่ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในองค์กร
ข้อดีและข้อเสียของการปฏิบัติงานแต่ละเครื่องมือวัดผล Balanced Scorecard ข้อดี ช่วยให้มองเห็นวิสัยทัศน์ขององค์กรได้ชัดเจน ช่วยให้ผลการดำเนินงานขององค์กรดีขึ้น ได้รับความเห็นชอบและยอมรับจากผู้บริหารทุกระดับ ทำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานได้สอดคล้องกัน ข้อเสีย ผู้บริหารระดับสูงต้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทุกคนในองค์กรต้องมีส่วนเกี่ยวข้องและมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำ เพราะการประเมินจะเกี่ยวข้องกับทุกส่วน สกอร์โมเดล ข้อดี ช่วยให้เห็นภาพของบริษัทได้อย่างชัดเจนและละเอียดมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการประเมินนั้นในรูปแบบอื่นๆ ทุกๆฝ่ายมีส่วนร่วมในการประเมิน ข้อเสีย จำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากในการนำมาประเมิน ทำให้การเก็บข้อมูลนั้นมีความยากลำบาก และในบางองค์กรไม่ต้องการเผยแพร่ข้อมูลของทางบริษัท เอส ซี เอ็ม Logistics Scorecard ข้อดี เป็นระบบประเมินที่สามารถประเมินในภาพรวมขององค์กรได้ดี ทำให้เห็นภาพขององค์กรได้อย่างชัดเจน และเห็นภาพขององค์กรได้กว้าง โดยคนประเมินนั้นสามารถทำประเมินได้ง่าย เพราะดัชนีวัดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ระดับ ข้อเสีย แบบประเมินนั้นกว้างจนเกินไป ทำให้ไม่สามารถบ่งชี้ถึงสภาพขององค์กรได้อย่างละเอียด ทำให้องค์กรได้ประโยชน์จากการประเมินน้อย